หนูเดบิวต์เป็น MTS เรื่องแรกแรกสีผมแรกสุดเลยหนูทำสีผมสีอะไร
สีผมเบลใน MV แรกสีผมอะไร
ขยันเปลี่ยนสีผมซะด้วย
สีผมของเบลมีคนยกมือแล้ว
โอเค สีเทาให้กับ
ไม่ต้องเขายกแล้ว
สีอะไรคะ
สีเทา
เทา
ไม่ใช่ยังไม่ใช่นะครับยกแล้วยกแล้ว ไม่ใช่ มาได้ อันนี้จับหูแล้วหนึ่งสองสามยก
เรียกสีอะไรวะ
ไม่ใช่เอามา หนึ่งสองสาม
มันเป็นรูปปกทวิตของข้าว อันนี้ดีมากใช้ทุกวัน หนูก็ใช้ทุกวัน ใช้เลยดิใช้เลย เดี๋ยวหนูให้
โอเค คำถามต่อไป
ได้ยัง ตอนนี้ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวประเด็น
คือ
ไม่ได้ยินเลย
TikTok ที่ต้นข้าวเพิ่งถ่ายวันนี้คือเพลงอะไร
แต่ว่ายังไม่ได้ลง
เอ้า
มันควรจะเป็นคำถามแล้วเนี่ย
จะแกล้งคนดูไม่ได้
ปะเพลงชื่ออะไรนะมันตาปะ มันตาปะเพลงชื่ออะไร เพลงเจนนี่เหรอแต่ว่า
ชื่อเพลงชื่อเพลงชื่อเพลงหนึ่งสองสามยก
มันตามันตามันตา ใช่ไหม อยู่ตรงเนี้ยตาปวดแล้วนะ อ๋อมีคนไงยังไม่ได้ มันตา
อ่ะคำถามต่อไป
ถามอะไรวะไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้
คำถามต่อไป ถามว่า
ตอนนี้ เพลงเลทยอดวิวเท่าไหร่
ตอนนี้รูเล็ตยอดวิวเท่าไหร่ยกมือแล้วมีคนยกมือแล้วเท่าไหร่ครับ
370,000 6,000 ประมาณครับ
6,000
โดยประมาณโดยประมาณ
300,000ขอทีมงานเช็คสักครู่ครับเท่าไหร่370,000ใกล้เคียงได้ครับได้ครับถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ครับดูทุกวัน
ดูทุกวัน
ความไวความไวให้ความไว คนต่อไปท้าย
จะร้องไห้แล้วค่ะร้องไห้ นัดแฟกอ่ะนัดแฟกเยอะแยะ
อ่ะน้องนัทสูงเท่าไหร่ใครรู้แล้วยกมือได้เลยหนึ่งสองสามยกเอายกมือแล้ว165ถูกไหมไม่ถูก
162
มีคนแล้ว
162
157
เฮ้ย ตรงตามพาสปอร์ตเป๊ะ
คือ
เลย157
157ครับมา
แต่ของจริงอ่ะบอกไป160อะไรนะแต่ของจริงบอก160ไม่ได้พาสปอร์ต160แต่ยังตอบถูกกว่า
เรามี
ขอหัวใจหน่อย
แล้วก็ข้าวหมูเท่าไหร่
เท่านี้แหละ
แล้วว่าตะวันสูงเท่าไหร่
130 130อะไรตัวเล็กนิดเดียว
เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะหมูเด้ง
อ้าวเงียบเลยเหรอ dead air เลย
ขอพาน้องไปฟังครับไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
โอ้ยเต็มไม้เต็มมือไปหมดแล้ว
บ๊ายบาย fighting นะ บ๊ายบายค่ะ
มองอะไรอ่ะ
ขออีกรูปหนึ่งขออีกรูปหนึ่ง
เดินเข้าไปสัมผัสนะคะ เดินเข้าไปสว่าง ข้างในมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง